เราเป็นพ่อแม่ของอารยา ความเจ็บปวดทุกอย่างที่เราแบกรับเพื่อเธอมันไม่พอ ไม่ต้องเป็นห่วงผมเลยนะวิธิกา ผมจะไม่ยอมแพ้ ผมอยากปลดปล่อยอารยา จากเงื้อมือของคนสารเลวนั่นวิธิกา และผมจะทำทุกอย่างที่ทำได้ ผมจะพยายามต่อไป
ไม่ ฉันทนดูไม่ได้อีกแล้ว คุณรัก อารยามากๆเหมือนลูกสาวของตัวเอง แล้วเธอยังทำตัวไม่ดีกับคุณอีก ในฐานะแม่ ฉันยอมให้เธอทำตัวแบบนั้นกับพ่อของเธอไม่ได้เป็นอันขาด
ไม่เป็นไรหรอกนะ เชื่อผมไม่เป็นไรเลย ปล่อยให้อารยาทำตัวแบบไหนกับผมก็ได้ตามที่เธอต้องการ ผมไม่บ่นอะไรหรอก รู้ไหมทำไม เพราะผมไม่ได้มองเธอเป็นลูกสาวผมเนี่ย แต่ผมคิดว่าเธอเป็นลูกสาวของผม รักต่างวัยหัวใจใกล้กัน จันทร์ถึงศุกร์เวลา 20:30 น.